สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปดู
นี่
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่ครับ แมงกำอ้อย
เหรอ นี่ ลูกอ๊อดเป็นตีนแล้วก็มีนะ
อืม โอ้
นี่
เอาซ่อนต่อไป
<laughs>
ซ่อนลองดู ผมซ่อนแล้วครับ ครั้งหนึ่งไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้สองตัว ผมก็เลยเลิกเลย
เนาะ ได้สองตัว
นี่ครับ
นี่มันกำลังงอก
ซ่อนลูกหวกเนาะ ลูกหวกนะครับ
โอ
เอฟ ซี
้
ล้างก่อนล้างก่อน
ไม่ล้างเขาก็เห็นอย่างนี้เอาอย่างนี้เอา
นี่ครับเอฟ ซี เห็นไหมครับ เอฟ ซี อืม
ร้อนเลยนี่
นี่โอ้ มัน
นี่
นี่ครับ เห็นไหม เอฟ ซี
นี่ บาทละสี่ห้าตัวก็หักได้เนาะ
ลูกออส ลูกออสนะครับ เอฟ ซี
นี่
โอ้โห ล้างก่อน
ไม่ล้างพ่อนี่เอาอย่างนี้ก็ได้
อันนี้ครับ ลูกออสลูกหวกเนาะ
เดี๋ยวคอยจะเทให้ดู
อยู่ตรงที่นาเนาะ
นี่
ได้ทีตัวสองตัวนะครับ เอฟ ซี ได้ไม่เยอะ
แต่มันก็ตัวใหญ่เนาะ นี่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 
โอ้ยมีแต่ขี้ตม เห็นอยู่สองตัวครับ
ตึมก็ไม่เป็นไร
เอฟ ซี
นี่ คอยก็เอาตัวเท่าที่เอาได้เด้นี่
จะได้เยอะไหมครับ เอฟ ซี มาลุ้นกัน
นี่สิ
ได้หนึ่งตัว นู่นนู่นนู่นจับเอาเลยตัวนั้นนะ
ไหนพ่อ
ก็ลงแล้ว
เนาะ
นี่ครับ
ไหนแล้วล่ะ
หากินแบบ ตามท้องนา
ธรรมชาติ หากินกับความจน
ไม่มีนู้นลงไปตรงน้ำลึกๆนู่น
นี่นี่นี่ อ้าว
ไม่มีได้
มันลงขี้ต้มนะพ่อ นี่
ได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวค่อยจะค่อยเทเทเอา
เอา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 
ไม่ต้องรีบเนาะ
อืม
นี่ไง
ไม่ถูก นู้นมันลงไปตรงลึกแล้วนี่
เหรอ ใช่เหรอ
นี่เห็นไหมตรงลึกมันบอดมันหายขึ้นมาหายใจอยู่นี่
ข่อยไม่เห็น ใช่เหรอพ่อ
อืม
ไหนเนาะ จะแพ้
นี่ครับ ส่วนลูกหวกเนาะลูก ออสเนาะ ไม่มี
โอ้ยเนี่ยข่อยก็ไปพุดแล้ว
มีทั้ง เอาทั้ง อะไรอีกทั้งหอย
หอยก็มี
หอย
เอาทุกอย่าง
มีทั้งหวกเนาะครับ เอฟ ซี
มีทั้งเหนียว
เหนี่ยวก็มี นี่ครับอ้าวอ้าว
นี่พ่อมาดูดิ
ไหนไหน
นี่
โอ้ ถูก
นี่
อืม
อันนี้เนี่ยที่เป็นปีกนี่เขาเรียกว่าแมงข้าวสารเนี่ย
บ้านผมเรียกแมงลายนะครับ เอฟ ซี
แมงลายเหรอ
นี่ครับ
ใช่เหรอ
ก็
นี่พ่อ
ดูกันนะครับ เอฟ ซี
มันงมตามหลังข่อย พ่อพ่อมาดูนี่สิ
นี่ดูดูดู
มันงมตามหลังข่อย
นี่ครับ เอฟ ซี
ตัวมันใหญ่เด้อ ข่อยจะเอาทุกอย่าง
นี่ อยู่ในตะกร้ามีทั้งหอยมีทั้งมีดมีทั้งลูก้
โอ
อ๊อดนะครับ เอฟ ซี
นี่นี่นี่
มีสามอย่างสี่อย่าง มีดเอาไปตัดหางก้าเนาะโอ้ฟ้าดังฟ้าร้อง
ได้ ของไม่เป็นไร
นี่แม่น้องก้อยก็
คอยนะเก็บข้าวเหนียวเจ้าของนี่แล้ว
นู่นครับ
อืม
พ่อตาก็ ดายหญ้า ดายหญ้า หญ้าคันนานะครับ เอฟ ซี ส่วนผมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจเนาะ ปล่อยให้พ่อตาได้ วันนี้ก็ โอ้ หุยฝนตกมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ฟังเสียง
ดีเนาะ ดำนาฝนตกเนาะ
อุ้ยตกมาเลยตกมาแรงๆเลยให้มันมีน้ำ มีน้ำเยอะๆ
คอยสิเก็บข้าวเหนียว
ขี้เกียจ
เจ้าของนี่นะ
ขี้เกียจ แบกเครื่องสูบน้ำเนาะ เอฟ ซี
ว่าจะได้สูบน้ำเนาะวันนี้นะพ่อเนาะ
กลัวกลัว สูบน้ำเนาะ นี่ครับ แม่น้องก้อยก็ ซ่อนเอาจริงจังครับ เอฟ ซี ผมก็จะ พา เอฟ ซี เข้าร่ม ไม้ก่อนนะครับ เพราะฝนตกแล้วนี่ เห็นไหมครับมันตกลง
พ่อหนูค่อยพา เอฟ ซี เข้าห่ม
อยู่ที่บ้านกกตูมฝนตกหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ช่างพง ดูน้ำใส่ตะใส่ที่นาอยู่เนาะ วันนี้ จะตกไหม นี่แม่น้องก้อยก็ อุ้ยอุ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ เป็นวูบวาบวาบ
อะไร คลื่นบ่
สงสัย ฝนตกแล้วเป็น วูบวาบเนาะ ฟ้าก็ร้องนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เอฟ ซี
ปิดโหมดด้วยเหรอ
ผมปิดโปรโมทแล้ว
โอ้ปิดโหมด
ปิดโหมดไว้แล้ว ผมเลยออกมาถ่ายตรงนี้เนาะกลัวเพราะตากลัวเนาะ แม่ยายก็ยืนเถียง
โอ้ เนี่ย
อะไรอะไร ไป
ลูกกบตัวใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ เอฟ ซี ดูอุ้ย สองตัวคำหนึ่ง
<laughs> ใหญ่เนาะ
สองตัวนะครับ
ใหญ่เหมือนคน
สองตัวในกินหนึ่งครั้งหนึ่งคำหนึ่งคำนะครับ เอฟ ซี
ดูพ่อพ่อมาดูนี่
อะไรอะไร
เนี่ย ดู
อู้ นี่สามตัวหนึ่งคำ
<laughs>
นะครับ เอฟ ซี นี่
นี่
มีแมลงด้วย
แมลงก็เอานี่
โทรศัพท์ค่อยเปียกไปแล้ว
เข้าไปอยู่ห้องไทยคนก็ได้
อยากให้ เอฟ ซี ดูลูกอ๊อดเนาะ
เนาะ โอ้ถ้าฝนตกน้ำเยอะคนจะไม่ได้โซน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วครับ เอฟ ซี ฝนมาแล้วเนาะงูน เห็นไหมครับ เอฟ ซี มันมืดมาแล้วตกมาแล้วนี่
นี่เนาะ
รอบที่สองนะครับ
มันตกมาเลย เราจะได้ไม่ได้ดูนะ
นี่ครับ เราจะผมขออย่างเดียวตกมาแรงๆเลยก็ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ อยากให้ น้ำที่นาตรงนี้นะครับ เอฟ ซี มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำนี่ ดำนาก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าดินก็แห้ง มันเป็นนาโคกเนาะมันไม่มีน้ำนะครับ เอฟ ซี นู่นนู่นไปซ่อนไปตรงมันลึกนู่นน่ะ
เดี๋ยว
ไล่มันลงไปแล้วก็ไม่ลงไปนะครับ เอฟ ซี
ใช่เหรอ
มันลงไปอยู่ตรง
เห็นบอ
ก้านู่น
เห็นบอ
มันลงไปอยู่ตรงก้าหมดแล้ว
เห็นตรงก้าแล้วเหรอ
ใช่
จะไรลงไปตรงก้านั่นแหละ
แม่น้องก้อยก็ ไม่รู้เหนื่อยเนาะ ถ้าผมนี่ไม่ได้นะครับ ผม สามครั้งนั่นแหละ ซ่อนสามเธอ จบ ไม่ถูกก็ ถอยเลยนะครับพี่ซี นี่แม่น้องก้อยซ่อนก็ ถูกอยู่เนาะ
บาทละสองตัว
ถูก
บาทละสองตัว
นี่
บางบาทก็ตัวเดียว
นี่นะครับ ถ้าฝนตกมาแรงๆนี่ลูก กบพวกกบพวกเขียดเนาะก็จะลงไข่ แล้วก็มันก็จะมีลูกมีหลานเนาะ แต่ว่าหากินแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ว่าจะขโมยไก่พ่อตาก็พ่อตาก็อยู่ที่นานี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี คงเห็นแล้วเนาะ
เฮ้ยไปเอาเลย
เดี๋ยวพ่อตาว่านะขโมยเอาไก่ ไม่เอาดีกว่าเนาะ
มันเป็นขโมยไปเอาเลย
เอา กินลุงออสดีกว่านะครับวันนี้ มาครับ เอฟ ซี มากินแกง ลูกฮวกกัน เอาผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ